สวัสดีที่ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้พี่ก็เลิกงานแล้วแล้วก็ที่ใกล้ๆกับที่ทำงานพี่ค่ะทุกคนก็มีละครสัตว์มาเนาะทุกคนเดี๋ยวพี่จะหันไปให้ทุกคนดูนะคะแต่ว่าพี่ไม่เข้าไปใกล้เขาแล้วเพราะว่าเขากำลังพักผ่อนอยู่นะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเราหันไปดูกันเลย นี่ค่ะทุกคนนี่คือละครสัตว์ค่ะละครสัตว์นี่ก็จะมาในช่วงที่เป็น ฤดู ร้อนนะคะก็จะมาบ่อยครั้งเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้นี่ก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็จะติดกับโรงเรียนเนาะทุกคนติดกับโรงเรียนแล้วก็ติดกับ อนุบาลเนาะเด็กอนุบาลหรืออะไรนี่นะเนาะแล้วเขาก็จะมาตั้งตรงนี้ทุกปีค่ะทุกคนจะมาตั้งตรงนี้และนี่ก็คือรถบ้านของพวกเขานะคะทุกคนรถบ้านของพวกเขาเขาก็จะนอนกินอยู่ในบ้านและรถบ้านนี้ก็สามารถที่จะ มีห้องน้ำแล้วก็มีน้ำอาบพร้อมนะคะข้างบนหลังคานั้นก็อาจจะเป็นน้ำนะคะเพราะว่าเพื่อนบ้านพี่เมื่อก่อนนี้ก็เคยมีรถแบบนี้นะคะทุกคนทีนี้เอเขาก็จะมีน้ำอยู่ข้างบนนะคะทุกคนแล้วก็เขาก็จะพักผ่อนค่ะเราจะพูดเสียงดังไม่ได้เพราะพี่คิดว่าไอ้เจ้าหน้าที่ละครสัตว์นี่เขาก็จะพากันนอนก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะเริ่มพรุ่งนี้มั้งพี่ว่าเพราะว่าเป็นวันเสาร์เนาะเอ้ยเป็นวันศุกร์ นี่ค่ะทุกคนบ้านเขาก็จะน่าอยู่มากเพราะว่ามันเป็นรถอย่างนี้ค่ะทุกคนนี่ถ้าบ้านเรามีเนาะแล้วพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะทุกคนคงจะดีอะค่ะ นะแล้วเราไปดูตรงละครสัตว์กันเลยค่ะทุกคน เราจะรบกวนเขาเพราะว่าเขากำลังนอนอยู่ นี่ค่ะก็เป็นรถบ้านของฝรั่งนะเขาจะนอนกินแล้วก็เที่ยวแล้วก็ตะลอนไปทั่วนะคะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะลักษณะของรถบ้านนี่ก็น่ากระทัดรัดดีค่ะมีทั้งในห้องนอนนะคะห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวทุกอย่างนะคะทุกคนนี่ค่ะนี่คือละครสัตว์ค่ะทุกคน เขาก็จะมาอย่างนี้ค่ะทุกคนนี่ก็ข้างในก็จะเป็นพวกสัตว์พวกอะไรเนาะแต่เราอย่าเข้าไปดูเลยค่ะเพราะว่าราคาแพงเหมือนกันนะแต่ว่าพี่ก็ไม่เคยเข้าไปหรอกเพราะการที่โหนเหินอะไรนี่พี่พี่พี่เสียวแทนค่ะทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะขับจอให้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงพักผ่อนของเขาก่อนค่ะทุกคน เราอย่ารบกวนเขาเพราะว่า พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีอะไรมั่งนะในละครสัตว์ตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำของเขาค่ะทุกคนนะเขาเขียนว่าห้องน้ำค่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็เป็น ละครสัตว์ก็จะออกมาในช่วงหน้าร้อนของเดนมาร์กนะคะ แล้วก็ตลอนไป เรื่อยๆ แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้เด็กๆ แล้วก็ให้คนเดนมาร์กได้ดูเนาะทุกคนเนาะ ตรงนี้ที่อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงเรียนค่ะทุกคน นะคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากนะคะ ที่ ดูคลิปพี่จนจบนะคะ ทุกคนสาระดีดี ของเดนมาร์กเดี๋ยวพี่จะนำเสนอ ให้กับทุกคนต่อเนื่องเลยนะคะ ทุกคนนี่ดูค่ะ นี่ค่ะ คือละครสัตว์ค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย